อร่อยไหมลูก แซ่บดีว่ะ อ่า วันนี้รีวิวลูก กินข้าวนะครับ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ต่ออ่าช่อง บ้านอิฐมอญดัมซิ่งครับ ผม
ลาบเป็ดก็บ่เผ็ด
ฝนตกครับว่างเลยมาดูลูก กินข้าวอร่อยไหมครับลูก มักแห้ง ทอดไข่ไข่ดาวนี่มักแห้ง อร่อยไหมครับ สามปีกว่าครับสิสี่ปีบ่ทันได้เว้าบ่ทันได้เก่งอยู่ครับนี่ <laughs> ลูกชายผม อร่อยไหมครับ มันมีผ้าไปตัดผมครับ ผมยาวหลายพาไปตัดผม สร้าง เพิ่งสร้างตัดสองเทื่อเทื่อนี้เทื่อเทื่อที่สองของมื้อนี้ไปว่ามันสิตัด ให้นั่งตัดแบบดีนะครับ ว่ามันสิแล้ว ตัดไปคราวหนึ่ง สร้างเบิดสิทธิ์ตัด บ่ให้ช่างตัดเอาซื่อๆนี่ ได้กุมจับ ให้ช่างตัด เกือบแล้วครับก็บ่แล้วคือเก่าเลาบ่ยอมให้ตัดก็ต้อง อ่า ภาพโดยรวมโอเคครับ อืม กินข้าวเย็น อืม อร่อย อร่อยมาก เอาอีกไหมลูกนี่ เอาอีกไหมครับเนี่ย เอาเพิ่มอีกไหม อิ่มไหมลูก โอ้ย คำใหญ่เลยคำนี้ อืม
ไข่สามหน่วย
<laughs> รีวิวการกิน แซ่บ อ่านะ อย่ากินเยอะลูกอย่าตักเยอะ วางไว้ ตักใหม่ <laughs> กินยังกะแซ่บครับ เอาอีกไหมนี่
พอแล้วสามฟองแล้วครับ
โอ้ยสามฟองเลยบะลูก เดี๋ยวไปรีวิวการกินแข่งกับอะไรนะ
แม่แจกทาน
แข่งกันหลายๆคนเลยใช่ไหมเอาไหม <laughs> โอ้ยแซ่บครับ โอ้เก่งจุงเก่งจุงกินน้ำด้วยกินน้ำ นะสงสัยไม่อิ่ม
กินน้ำ
กินน้ำครับกินน้ำ สามปีจักเดือนครับ
มื้ออื่นสามปีแปดเดือน
โอ้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้สามปีแปดเดือนเต็มโอ้ยยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม เดี๋ยวไปรีวิวแข่งกับ พี่บ่าวเท้าวะ เป็นไหมลูก กินแข่งกันเลยเนาะ <laughs> อิ่มและหมดเกลี้ยง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ